It's me ป้าป้า It's me It's me ป้าป้า It's me โอ้โหกูแตก
ไม่เป็นไรรอมึงไปก่อน
เฮ้ยมี เพื่อนลงกลางไฟมันปะ
เฮ้ยเพื่อนวางตรงรถมันเห็นปะ
ไอ้วางลงนี่ลงนี่ลงนี่ลงปั๊มลงปั๊มรถเขียวรถเขียว
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
วิ่งซ้ายไปเข้าซ้ายไปเข้าซ้ายไปหาเพื่อนหาเพื่อน ไปลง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 
ไปเล่นกับเพื่อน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 เติมเพื่อนเติมเพื่อนมองเพื่อนตลอด
มา เล่นกับเพื่อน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 เอ็นดีเล่นกับเพื่อนยัดมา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 เพื่อนยัดมาเพื่อนยัดมายัดมา เล่นกับเพื่อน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  ยัดมายัดมาเล่นมาเล่นมาสวยสวยสวยเฮ้ยกูตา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 ย
มึงอย่างโง่ไอ้ควาย
บัดเอากูก่อนบัดเอากูก่อน
ที่ไหนวะ
กูอยู่ข้างล่าง
ทำเหี้ยได้ฮิโรชัยควยแก๊งอย่างกากไอ้ควายมึงไปเรียนไอ้สายร้องมานะไอ้ควายไอ้สายร้องไอ้ควายเหี้ยกากเลยไอ้ควายเหี้ย ทำอะไรได้วะไอ้เหี้ยขยะ
มาโอ้โหกูก็รอตั้งนาน รอวันที่มาถึงไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มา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 กูมากูมาลากกูมาลากกูมาเหี้ยฮะเงาไหวสัตว์เงาเหรอควายมึงเก่งควายเลยมึงเก่งควายเลยมึงเก่งควายไอ้เหี้ยโง่ฮะมึงไหวเหรอกูถามเลยมึงไหวไหมไอ้เหี้ยมึงไหวกับพวกกูไหมไอ้สัตว์เหี้ยโง่เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเพื่อนเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเพื่อนมึงควายอะไรฮะมึงควายอะไรเหี้ยมึงเป็นตัวนิ่มเลยเหี้ยไอ้เหี้ยใส่ร้องควายเฮ้ยกูจะตายกูจะตายเพื่อนชุบเพื่อนหน่อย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 เอาเพื่อนมาดันมาดันมาเล่นด้วยกันเพื่อนเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันไหวเหี้ยอะไรไหวเหี้ยอะไรไหวเหี้ยอะไรใส่ร้องร้องเหี้ยอะไรฮะ ร้องเหี้ยอะไรมึงร้องอะไรมึงร้องอะไรกูถามว่ามึงร้องอะไรมึงร้องไห้เหรอมึงร้องไห้เหรอไอ้เหี้ยมึงร้องไห้เหรอไอ้สัตว์เล่นด้วยกันเพื่อนเล่นด้วยกันเล่นมาด้วยกันเพื่อนช่วยกันเบิร์ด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  มามีดมามีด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  enemy มีดมีดมีด enemy มีดมีด enemy มีดมามีดมามีดมาเพื่อนมีดมามีดมามีดมา มีดมา enemy มีดมีดมีด enemy มีดมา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 เล่นด้วยกันโดนยิงนะโดนยิงโดนยิงโดนยิง หาเพื่อนหาเพื่อน enemy หาเพื่อนด้วยหาเพื่อนมึงตายไปควายมึงตายไปยังโง่ยังโง่ เล่นด้วยกันหาเพื่อนด้วยหาเพื่อนมา ไม่เข้าเพื่อนออกเข้าเพื่อนออกหาเพื่อนด้วยนะช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันช่วยกันเพื่อนช่วยกันช่วยกัน เฮ้ยเขาศพ
ตามมาเพื่อนหน่อย
เขาศพเพื่อนเราออกไปเยอะมากเลยนะหาดูข้างๆนะ
พี่หาแถวริมเลหน่อยพี่พวกริมเลพวกอะไรเงี้ยเพื่อนโดนเอาออกเยอะมากเพื่อนโดนเอาออกเยอะมาก
เรื่อง
ช่วยกำลังช่วยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
มา
มาเติมนะข้างบนนะ
หันมันสวดมาได้นะหันมาสวดมาได้นะมึงอย่าถอยนะ
มาดิหันมาดิไปเติมเพื่อนเลย
นี่แหละเพื่อนกูไอสัตว์แหลกก็แหลกไอเหี้ย
พี่เห็นแล้ว
แหลกชิบหายกูเข้าวงไฟแล้วกูเข้าวงไฟอีก FPS กูเหลือ2ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเล่นยังไงล่ะเนี่ยทีเนี้ย มีเกาะแบ่งเกาะพี่หน่อยนะเดี๋ยวผมจะชุบแบ่งเกาะให้ผมหน่อยเลข525 525 525 525เพื่อนเพื่อน อ้าวมันไปเกิดไหนวะ เพื่อน525นะไอโบชัวร์ทรงเนี้ย525กูขอชุดเกาะหน่อยขอสัก2ตัว3ตัว เออมา โอเคกูว่ามึงน่าจะรู้ความอยู่อ้าวมา ไอ้เหี้ยกูโคตรกระตุกเลย กระตุกแบบสัสๆอ่ะ
เป็นเพื่อนเต็มเลยเนี่ย
ผมช่วยเพื่อนมา2กำลังเข้าวงไฟ อ่ะเดี๋ยวกูชุบเองเดี๋ยวกูชุบเอง
เฮ้ยฮัลโหลใครก็ได้ไปตามจีคนหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวกูชุบเองมึงต้องพยายามให้เกาะกูนะตอนกูชุบอ่ะ
มึงอย่ามึงจับข้างรถ
อ่ะ525 525เฮ้ยมึงชุบตรงนี้เพื่อนมันจะกลับไกลเพื่อนมึงต้องไปชุบใกล้ๆ
ไปชุบขึ้นมา
525กูโคตรแหลกเลยไม่เคยแหลกขนาดนี้มาก่อนพูดจริง
ๆเอาแล้วนะพี่มาอีกมาแล้วเอาศพเพื่อนอยู่ไปนึง
กำลังมาอีก4คนนะกำลังมาอีก4คน
มาแล้วพี่ไปมันเหมือนมันจะกลับมานะ
เราก็กลับมาเหมือนกันรอแป๊บนึง
แล้วพี่ต้อง
เราได้เพื่อนเยอะเราได้เพื่อนเยอะไปเข้าไปวงไฟได้แล้ว เอาชุบชุบชุบเอาชุบนี้ชุบนี้
พี่ว่าไปเอาศพนี้ไป
ชุบเลยชุบเลย
เอาศพนี้ไป
เอาศพไปทิ้งเดี๋ยวกูทิ้งให้กูทิ้งให้ไกลๆเลย
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันในไฟนะเพื่อนเดี๋ยวไปเจอกันในไฟนะ
โอเคโอเครู้เรื่องพี่รู้เรื่องรู้เรื่อง ขึ้นรถสี่มานะ
เดี๋ยวเอาไอ้เชี่ยนี่ออกก่อนเดี๋ยวกูออกให้
บอกกูไปบอกไปมึงต้องเอากูไปปล่อยในไฟเปล่าต้องเอากูไปปล่อยในไฟเพื่อนมึงต้องขับ
รอจนด้วยไม่ใช่รถกูรถมันหลุด
เออมึงขับมามึงขับมามึงต้องเอากูไปปล่อยในไฟก่อน
เฮ้ยในไฟเป็นไงกูมี4 คน4คนเลย
5 2กำลังมาช่วย
ไปพี่4คน4คน
มี6มี6
เพื่อนเพื่อนตามรอบๆมาดีไปหา
โชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงมีมีมีรวยรวยรวยสาธุไฟนี้ชนะแขวคาดแน่นอน
แต่ในวันนี้เรายังเล่นเลยตอนก่อน
เฟรมมาเฟรม
พังพังพังคันนี้พัง
รีบลงจ่อยรีบลง
ขอคนซ้ำคนนึงหน่อยข้างหลังอ่ะหลงลงมาซ้ำดิ
อย่าเสียงดังเกิน
พี่ไม่ได้ยินไอ้พี่แบงค์อยู่ไหนพี่พี่แบงค์
อยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้านมันอยู่หลังบ้านมัน
มาแล้ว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 กูมาแล้ว
ปืนมึงกระจายรอบๆดิกระจายรอบๆไฟนะ
นี่อยู่
ไปชุบเพื่อนก่อนไปชุบเพื่อนก่อนไปชุบเพื่อนลมตายไหมมาเดี๋ยวกูเองมึงเห็นกลางไฟไหมเห็นกลางไฟไหมเอาดิ
เนี่ย
เหรอโทษ
เพื่อนเราเสียกลางไฟเยอะมากนะหลังไฟมันอะ
ลงไปชุบ ชุบลงไปชุบ
ฮัลโหลกูเล่นหลังบ้านเขานะปืนเขาหลังบ้านเขาเยอะมากแต่ลงในไฟหมดแล้วส่วนใหญ่อะ
ในไฟเป็นไงบ้างในไฟเป็นไงบ้าง
เฮ้ยหลังไฟใครเฮ้ยหลังไฟบ้านเราใครอยู่บ้างวะทำไมมีแต่มันวะ
ไม่พี่อยู่พี่
เกินแล้วพี่มันเกิน
พี่โดน
บ้านเราผมซ่อมรถแป๊บ มันมาเล่นหลังบ้านเราลืมเลยพี่
โอ้โหหลังบ้านเราไปหมดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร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 
มันต้องมีคนไปชุบคนหนึ่งเว้ย ให้ผมป่ะ
ได้อยู่ไหม
เขาเอาศพเข้ากลางไฟหมดเลย
ขวาทางขวาตรงท่อน้ำช่วย
ยิงยางไม่ค่อยแตกเลยไอ้เหี้ย
เติมไฟหน่อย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 
เฮ้ยปืน
เอามุนเข้าวงตัวนึง
ปืนมึงต้องส่งกูเข้าไปข้างในละกูต้องไปชุบเพื่อนละทั้งนั้นอ่ะ
ปืนอยู่ตรง
เฮ้ยเพื่อนโดนตรงแทงน้ำตัวหนึ่งนะ
หาเพื่อนมาหาเพื่อนมาดึงขัดให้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 ระวังหลังระวังหลังระวังหลัง
ออกเต็มเลย
เพื่อนอยู่ตรงปั๊มเยอะนะตรงปั๊มอ่ะ
รู้เรื่องมันยังไม่โดนกินนะเนี่ยเพื่อนเราอ่ะ
นะมาไล่กูสองตัวนะ
ไอ้หลังบ้านโดน3ดอปวดนะคันเดียว
สามดออยู่กับผมสามดออยู่กับผม เดี๋ยวผมเล่นสามดอให้ เดี๋ยวผมเล่นกับสามดอให้ผมเล่นกับสามดอให้ พี่ไปช่วยในวงไฟเดี๋ยวผมเล่นกับสามดอเอง
ไปก่อน
ดีลงไปช่วยเพื่อนหน่อยลงไปช่วยเพื่อนหน่อย
มึงไหวมึงปืนเข้ามาดิเอ็มพีหมดอ่ะมึงไหวไหวไหว
ยิงรถ
ฮัลโหลที่เอกเขามาส่งหมดแล้วเห็นไหมข้างหลัง
หลังไหนหลังฝั่งไหนหลังฝั่งไหนหลังฝั่งไหนเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ตัวเปิ้ล
แอคทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ตามหน่อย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 
ชุบนะกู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 ชุบนะเพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะ
มันชุบแล้ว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 
เฮ้ยมันเอาศพออกดิ
เกิดนะเพื่อนเกิดนะเกิดเกิดเกิด
โฟกัสก่อนโฟกัสก่อนอย่าเพิ่งบัฟฮิโรชิ
ฮิโรชิตายตายมันตามมาได้หมดเลย
กักศพหน่อยกักศพหน่อย โฟกัสศพด้วยเฮ้ย
ปืนล้มหมดตรงสวนตรงสวนตรงสวนสายมือปืนล้มหมด
เพื่อนมึงอย่าเพิ่งแย่เล่นเพื่อน
โง่เลยไอ้เหี้ยอะไรใบดิใบดิเหี้ยใบดิเหี้ยใบ
มึงส่งมันออกก่อน
ใบเด็กดิใบเด็กดิเหี้ยไม่เก่ง
ชุบแล้ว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 ชุบเพื่อนคนอื่นดิชุบคนอื่นดิชุบคนอื่นดิ
เอาปืนเอาปืนเพื่อนดิเพื่อนดิ
ที่ชุบหมด
ชุบหมด
ไม่มีเวลาให้พวกมาคิดดูหลังจากนี้กูพิสูจน์เมื่อก่อนเคยล้มมาตอนกูลุกมีดินที่คุกแต่กูต้องไปต่อ เดินมาที่นี่ก็เพราะความเชื่อมันก็ว่าเราซื้อในเมื่อก่อนมันไม่